รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ที่โครงการอ่างเก็บน้ำกุตตาเพชร ตำบลกุตตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอชัยบาดาล และอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี โดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต ห้า จังหวัดลพบุรี นายเสริมชัยเซียวสิริถาวรผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบ หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพี่น้องเกษตรกรกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนให้การต้อนรับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเน้นย้ำในเรื่องของ น้ำคือชีวิตพร้อมกับหารือแนวทางการเข้าถึงแหล่งน้ำและการกระจายน้ำเข้าสู่พื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำรวมถึงการจะนำกุ้งแม่น้ำจำนวน สองล้านตัวมาปล่อยในอ่างเก็บน้ำกุตตาเพชรเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งทรัพยากรประมงที่อุดมสมบูรณ์ให้ชุมชนได้มีกินมีใช้อย่างยั่งยืน จากนั้นได้มีพิธีมอบโฉนดให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลและอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีจำนวน แปดสิบ รายรวมเนื้อที่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ศูนย์งาน สามสิบห้า ตารางวาและได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืดจำนวน สองแสน ตัวลงสู่อ่างเก็บน้ำกุตตาเพชรเพื่อเป็นการเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับโครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำกุตตาเพชร ตำบลกุตตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่รับน้ำฝน สองร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร ปริมาณน้ำไหลลงอ่างเฉลี่ยปีละ ห้าสิบเก้าจุดหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับโครงการประตูระบายน้ำลำสนธิ รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำบริเวณสองฝั่งลำสนธิ โดยในปัจจุบันมีปริมาตรความจุอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนและฤดูแล้งคิดเป็นพื้นที่ชลประทานรวม สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ โดยประโยชน์ของโครงการจะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรให้ดีขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีผลผลิตที่ดีมีรายได้เพิ่มขึ้นรวมถึงบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งในพื้นที่อีกด้วย สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวสยามประจำจังหวัดลพบุรี
สืบเนื่องจากที่พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้ลงมาพื้นที่นะครับรับฟังปัญหาพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอลำภาชีและอำเภอชัยบาดาลนะครับซึ่งวันนั้นท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้านะครับท่านท่านวรวงศ์นะครับท่านก็มาลงพื้นที่ด้วย ท่านได้สั่งการให้ผมมาแก้ปัญหานะครับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำเรื่องที่ดินทำกินและเรื่องอาชีพของพี่น้องชาว ทั้งสองอำเภอนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาลงพื้นที่พร้อมกับท่านสส พร้อมกับท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ท่านรองผู้ว่าราชการมาลงพื้นที่ท่านนายอำเภอลงพื้นที่นะครับก็มาแก้ปัญหาพี่น้อง ทั้งสองอำเภอนะครับ
ในเรื่องการระบบการส่งน้ำตอนนี้จะเร่งรัดได้เร็วแค่ไหนครับ
ระบบการส่งน้ำเนื่องจากท่านนายกท่านรัฐมนตรีท่านได้กำชับว่าให้เร่งด่วนทำเพราะเป็นปัญหาของพี่น้องชาวลพบุรีทั้งสองอำเภอนะครับก็จะบรรจุในแผนปีงบประมาณปีหกแปดนั่นคือหมายความว่าวันที่หนึ่งตุลาหาก เรื่องการจัดสรรงบประมาณปีหกแปดผ่านวาระสองเราก็จะรีบหาผู้ประกอบการแล้วก็รีบทำทันทีนะครับ
ในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งถือว่ากระทรวงเกษตรนี่เป็นหน่วยงานหลักตอนนี้มีการวางแผนยังไงบ้างครับ
ในทรงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งมีการประชุมกันนะครับ เรื่องสำคัญนะครับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมของทุกปีเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยเรามีการต้องมีการเตรียมการบริหารจัดการน้ำที่เหลือให้มันมีเพียงพอต่อการบริโภคอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรนะครับตอนนี้เราเราจะมีปริมาณน้ำเพียงพอจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมของปีนี้นะครับ
ในระยะยาวเหรอครับ
ระยะยาวนี่เรามีแผนที่จะพัฒนาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานบริหารจัดการน้ำแห่งชาติอยู่แล้วจะทำอะไรในเนื่องจากกรมประมงเป็นผู้ปฏิบัตินะครับต้องดูแผนหลักแผนหลักเราทางสทนชเขามีแผนหลักอยู่แล้ว ซึ่งมีการประชุมเมื่อเดือนที่แล้วว่าแผนระยะยาวเราจะมีการแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างระบบยังไงนั้นกรมกรองที่เกี่ยวกับนะครับกระทรวงที่เกี่ยวกับน้ำก็จะมาปฏิบัติตามแผนระยะยาวของสทนช
นะครับเรื่องสปกวันนี้มีการพูดคุยกันมีความคืบหน้าอะไรที่ตกลงกันได้บ้างไหมครับ
คือเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่เขตทับซ้อนกันแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านเรียกเข้าไปเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปหารือทั้งหมดก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเรายุติในการข้อพิพาทดังกล่าวและรอความชัดเจนจากกรมแผนที่ทหารนะครับซึ่งกำลังเดินหน้าเรื่อง One Map คำว่า One Map หมายถึงว่าแนวเขตที่เป็นที่ดินของรัฐทั้งหมดนะครับดังนั้นต่อไปนี้เราจะใช้มาตรฐานแผนที่เดียวคือ Map One Map โดยกรมแผนที่ทหารเป็นเจ้าภาพส่วนข้อพิพาทณเวลานี้ให้กรมอุทยานกระทรวงทรัพย์และสำนักงานเลขาธิการและสำนักงานเลขาปฏิรูปที่ดินนะครับโดยกระทรวงเกษตรกรหารือและเซ็น เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงบันทึกข้อตกลงในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยกันทั้งคู่ก็ยุติปัญหาครับตอนนี้โดยท่านรัฐมนตรีท่านได้มีการกำชับแล้วก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนที่ท่านเข้าเรียกเข้ามาหารือกัน